สบายดีจ้าเนาะมาพ้อกันอีกแล้วในรอบที่สามของมื้อนี้เนาะกะเฮงเฮงปังปังๆกับแนวทางฮานอยกันไปแล้วเนาะเฮาก็สิมาเฮงมาปังกับแนวทางหวยลาวพัฒนากันต่อเด้อเนาะ หวยลาวมื้อนี้หวานใจให้วิ่งสองกับเจ็ดเนาะหวานใจเฮ็ดได้สองกับเจ็ดเด้อ กระเจาะให้เนาะก็มีสองศูนย์ สองหนึ่ง สองสี่ สองแปดแล้วก็สองเก้าเนาะ เจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดสี่เจ็ดห้าแล้วก็เจ็ดเก้าเด้อ ท่านไหนที่ฟัง ไม่ทัน กะ เบิ่งตามที่ดูตามที่น้องหวานใจได้ เขียนลงไปให้เนาะส่วนหลักร้อยหวานใจให้สองกับห้าเด้อใครที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้กำลังใจกันในเด้อขอให้ทุกทุกท่านที่เข้ามาเนาะขอให้เฮงเฮงปังปังกับแนวทางลาวพัฒนามื้อนี้เด้อ โชคดี